สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างตรงนี้ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ลดให้สองต่อพิเศษเลยเพราะเนื่องจากว่า เป็นการครบรอบหกปีนะครับในช่อง อีกช่องหนึ่งนะครับช่องนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีครับ อ่าเพิ่งเพิ่งครบรอบไป เมื่อปีที่แล้วมั้งห้า ห้าปีแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่หกของอีกช่องหนึ่งก็เลยจะมีการลดค่าครูให้พิเศษเป็นสองต่อนั่นเองนะครับอ่าจะให้ห้าวันคืออาจจะเพิ่มเติมกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะแค่นี้ก็ดูกระแสอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้เงียบนะครับก็เลยแบบว่าเอออาจจะมีแค่ห้าวันก่อนนะครับเพราะว่าต่อให้ลดไปก็ไม่มีใครดูอยู่ดีก็อ่ะงั้นก็เอาแค่ห้าวันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้ามีคนมาดูเยอะก็อาจจะขยายเวลาต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือวันที่สิบพฤศจิกาถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกาวันที่สิบห้าพฤศจิกายน อ่าเป็นวัน deadline นะครับก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าคุยได้ก็จะราคาพิเศษให้เลยสองต่อนะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเน้นการอธิบายนะครับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการสูญเสียหรือเสียหาย ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าภพมรณะนะครับแต่เดี๋ยวฟังก่อนเนาะ หลายคนอาจจะว่าอาจจะบอกว่ามันมันไม่น่าฟังอ่ะคือเข้าใจครับทุกอย่างเราอย่าลืมนะนี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตเราส่วนหนึ่งของวงกลมนี้ในดวงชะตาของเราเราหนีไม่พ้นครับการสูญเสียและภพมรณะ เราจะต้องเจอกันทุกผู้ทุกนามเราทำให้ทุกอย่างมัน คือเราไม่ได้เสียหายตอนนี้เราจึงต้องฟังไว้เพื่อเราจะได้ลดความเสียหายในอนาคตเข้าใจซึ่งตัวมันว่ามันคืออะไรและเราต้องแก้ไขอย่างไรเพื่อจะได้ไม่ต้องทุกข์ไปมากกว่านั้นเราต้องฟังบางสิ่งบางอย่าง คุณจำคำนี้ไว้เลยว่ามันใช้ได้ตลอดชีวิตของคุณผมตระหนักถึงคำนี้เลยว่า เราต้องยอมแลกบางสิ่งบางอย่างเพื่อสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าหมายความว่า อย่างเช่นเราทำงานเหนื่อยเพื่อให้ได้เงินมา เราแต่เราต้องทำงานนะครับก็นี่เหมือนกันเราก็ต้องฟังบางอย่างที่มันไม่ได้อยากฟังแต่เพื่อมันจะได้ไม่ทำร้ายเรามากกว่านั้นจะได้ทำให้เราไม่ทุกข์ไปมากกว่านั้นและเราจะได้หาวิธีการแก้ว่ามันจะแก้ยังไงอ่ะเพื่อให้เราไม่ทุกข์ไปมากกว่านั้นเข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ยอย่าปฏิเสธในสิ่งที่มันเป็นความจริงเราหนีความจริงไม่พ้นครับตามจริงที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมก็มันทิ่มแทงผมทุกครั้งนะครับที่ผมพูดในสิ่งร้ายๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าผมจะรู้สึกดีกับการที่จะต้องพูดนะครับแต่มันคือวิทยาทานซึ่งเป็นหน้าที่ผมที่ผมจะต้องพูดด้วยผมก็ต้องพูดทางที่มันทิ่มแทงผมอยู่ตอนนี้ผมก็ต้องทำนะครับเพราะคือผมไม่ได้รู้สึกดีตอนนี้เลยครับรู้สึกแย่มากๆเมื่อกี้ก็เพิ่งทะเลาะกับพี่แล้วก็ยอดดูเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ก็ คือไม่ได้บอกว่ายอดดูมันน้อยแต่ดูดวงส่วนตัวมันน้อยลงอ่ะจนแบบมีค่ายามีอะไรเงี้ยเยอะแยะมามากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็น้อยกว่าเดิมผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันที่ต้องพูดแต่ผมคือมันมันจี๊ดทุกครั้งที่ผมพูดนะครับผมก็นึกภาพไปตลอดนี่แหละแต่ผมก็ต้องพยายาม ปล่อยวางอุเบกขาลงนะครับคือทุกคนหนีไม่พ้นตัวนี้มีวิธีเดียวที่เราจะผ่านพ้นมันไปได้คือยอมรับ การยอมรับจะทำให้เราเจ็บปวดน้อยลง การยอมรับ จะทำให้เราผ่านพ้นมันไปได้แต่ถ้าคุณกลัวคุณยิ่งปฏิเสธมันมันก็จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดเลยอะครับคุณเคยได้ยินไหมว่าเราเกลียดสิ่งใดเราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นเพื่อให้ เราทำใจยอมรับมันแล้วปล่อยวางแล้วเราจะไม่ทุกข์กับตัวนั้นมากจนเกินไปก็อาจจะทุกข์แหละเพราะมันมันทำใจไม่ได้จริงๆที่ที่มันจะต้องเป็นคือคนกลัวคือคนกลัวเข้าใจครับ แต่ว่าเราก็ต้องเผชิญหน้ากับมันเพราะยังไงมันก็ต้องอยู่ในชีวิตของเราอยู่ดีเนาะมันหนีไม่ได้จริงๆไงเออบางอย่างหนีได้นะครับแต่ว่าสิ่งเนี้ยเราหนีมันไม่พ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลย ตนุราศีสิงห์ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์เนาะตรงนี้ คือผมไม่อยากหลอกตัวเองนะไม่อยากหลอกคนดูครับผมก็เลยจำเป็นต้องพูดเนาะในในเรื่องพวกนี้ถ้าเป็นคนที่หลายๆช่องผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ถ้าเป็นหลายๆช่องเขาไม่พูดหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คนไม่อยากฟังแล้วคนไม่อยากดูดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ยอดดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่พูดกันแต่ผมต้องพูดเพราะมันคือสัจจะความจริงที่เราต้องเจอผมบอกเลยว่าต่อให้พวกคุณหนีหนีไปเถอะ ยังไงมันก็ต้องอยู่ในชีวิตของคุณแล้วคุณต้องเจออยู่ดีแล้วสุดท้ายคุณก็จะวิ่งมาหาคนที่ทำแบบเนี้ยที่พูดแบบเนี้ยเพราะว่าคนเราอ่ะจะหนีก่อนหนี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 จนหนีไม่ได้หนีจนแบบมัน มันไม่ไหวแล้วอ่ะมันก็ต้องเจอต้องเผชิญหน้า แล้วสุดท้ายก็ต้องวิ่งก็หาคนที่พูดพวกนี้แหละครับไม่ต่างกัน ผมเนี่ยได้ลูกค้า ทุกวันนี้ได้จากการที่เขาแบบไม่ไหวจริงๆคนอื่นอวยคนอื่นแบบเฮ้ยแต่ฉันทุกข์อ่ะ แต่ผมพูดเรื่องพวกนี้เรื่องความทุกข์ของคนเขาก็เลยมาดูผมเขาก็เลยว่าอาจารย์เป็นคนเดียวที่พูดไม่เหมือนคนคนอื่นเขาจึงต้องมาดูกับผมเห็นไหมสุดท้ายเขาก็ต้องมาคนเราอ่ะถ้ายังไม่ทุกข์ถึงที่สุดนะไม่เข้าวิชานี้หรอกผมที่ทุกข์ที่สุดก็เพราะต้องเข้ามาตรงจุดนี้เหมือนกันครับผม ไม่รู้หลายคนที่มาอาจจะต่างกัน บางคนอาจจะเห็นว่าทำได้ตังค์เป็นกระแสก็เลยมาทำแต่ผมไม่ใช่ผมมาทำจุดนี้เพราะผมทุกข์ที่สุดในชีวิตตอนนั้นผมจึงต้องเข้ามาศาสตร์นี้นะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นจากสิ่งนี้เพราะดวงมันบอกว่าเราอ่ะจะได้จากสิ่งเสียๆสิ่งดีๆเหมือนชาวบ้านไม่ได้หรอกสิ่งที่เราต้องไปนั่ง create เนี่ยได้แต่น้อยแต่สิ่งที่จะได้เยอะเนี่ยคือสิ่งนี้แต่มันก็ไม่รวยสักทีหรอกเพราะว่าหากินกับคนทุกข์แต่ ผมหากินกับคนทุกข์จริงผมยอมรับแต่ว่าผม เป็นคนให้ข้อมูลการแก้ไขการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงและให้คำแนะนำทุกคนให้เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นเพื่อก้าวผ่านความทุกข์นั้น ไปให้ได้เหมือนกับคล้ายๆเรือจ้างที่หมายถึงครูนั่นแหละครับที่พายเรือถึงฝั่งฝันทุกคนทุกคนก็ไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ลืมคนจ้างไปแต่ก็ไม่เป็นไรการทำดีก็คือดีแต่ว่ามันได้เงินตอบแทนด้วยเออก็โอเคก็ถือว่าเจ้ากันผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นบุญคุณอะไรหรอกครับคือเราช่วยใครก็ถือว่าโอเคเราก็ได้บุญเราก็ได้เงินนะครับก็แค่นั้นก็จบกันไม่ต้อง มาอ้างบุญคุณกับผมแล้วผมก็จะไม่อ้างบุญคุณกับใครเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็คือคือเราทำเป็นอาชีพเนาะเราไม่ได้ทำแบบแจกฟรีถ้าแจกฟรีโอเคเราจะคาดหวังก็ได้แต่เนี่ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกนะครับเพราะว่า เอ่อก็เหมือนเรือจ้างที่บอกนั่นแหละพอจบกันแล้วก็จบกันนะครับแต่ไม่ต้องมาอ้างบุญคุณกับผมนะว่าเราเป็นลูกค้านะอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องอ้างเพราะผมก็จะไม่เคยอ้างใครเหมือนกันว่าอ้าวที่ผมให้ความรู้ให้กันอะไรอย่างฟรีๆผมก็ไม่เห็นอ้างนี่ถูกป่ะครับอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยก็โอเคเจ้ากันก็จบมันเป็นพาณิชย์มันเป็นการค้านะครับ เราก็วินวินคุณทั้งคู่ก็จบเนาะในเมื่อเสียแล้วก็ไม่ต้องมาว่ากันผมก็จะไม่ว่าคุณเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูภพมรณะจุดตั้งตนุเนี่ยนับไปแปดราศีให้นับตัวเองด้วยนะครับ นับมาทางนี้เนี่ยนับตัวเองด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดภพมรณะเป็นดาวพฤหัสบดีราศีมีนต้องนับให้ได้ราศีมีนนะครับบางคนนับหนึ่งข้างหน้ามันจะไปตกที่ภพสุภะนะภพสุภะเราพูดไปแล้วคลิปที่แล้ว ต้องนับตัวเองที่หนึ่งนะครับเพราะตัวเราเกิดมานับหนึ่งนะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นภพมรณะเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคนราศีสิงห์มันแปลกอย่างหนึ่งว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอาทิตย์แต่ดาวก็คือดาวไม่เกี่ยวกับราศีอย่าเอามาปนกันบางคนบอกว่าอ้าวแต่แต่ว่ามันมีความเอ๊ะ ไม่เป็นไร เราเอ๊ะได้แต่แค่ว่าเราต้องทำความเข้าใจว่าดาวคือดาวราศีคือราศีไม่เหมือนกันนะครับ ดาวมันคู่กันแต่ราศีมันเป็นปรปักษ์กันเราก็ต้องเข้าใจนะครับอีกอย่างหนึ่งต่อให้อาทิตย์กุมพฤหัสยังไงมันก็มีมรณะมาด้วยอ่ะมันคือ กรรมของเราที่จะต้องเจอหมายความนี่คือพื้นวาสนาที่ทุกคนจะต้องเจอครับมันหลีกหนีไม่พ้นเลยผมพูดเรื่องนี้หลายครั้งเรื่องของพื้นวาสนาเพราะอะไรเพราะมันคือคนส่วนใหญ่จะต้องโดนแบบเนี้ยจะต้องเป็นแบบเนี้ยมันคือจุดที่แบบไม่ใช่การพยากรณ์ทั่วไปนะครับเหมือนรายเดือนนะรายเดือนนี่คือการแบบหว่านแหสเปะสปะแต่อันนี้คือสิ่งบางอย่างที่ผมพูดในคลิปพวกพื้นวาสนาเนี่ยคือทุกคนจะต้องเป็นอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะต้องเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนนะครับไม่มีการยกเว้นแต่รายเดือนเนี่ยมันจะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างมันก็เรื่องปกตินะครับ ทีนี้ อาทิตย์กับพฤหัสเมื่อเจอกันเนี่ยมันก็จะเป็นคู่มิตรก็จริงแต่ว่าราศีมันก็ยังเป็นปุตตะที่ดีถูกไหมครับอาทิตย์เจอพฤหัสจะมีทั้งสมหวังและผิดหวังมันหมายถึงคนอุปถัมภ์ที่ให้ทั้งผลดีและผลเสียนะครับหมายความว่ามันเป็นทุกขลาภหมายความว่ามรณะคือการเปลี่ยนแปลงก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อการเริ่มต้นที่ดีหมายความว่าให้เราอะเวลาจะเริ่มต้นอะไรเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงก่อนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอย่าคิดว่าจะเริ่มต้นเลยแต่ต้องเปลี่ยนแปลงก่อนแล้วเพื่อเริ่มต้นอย่างเช่น เอ่อเราจะเปิดร้านขายของกิจการอะไรบางอย่างเราก็ต้องหาความรู้คือดาวพฤหัสบดีถูกไหมครับก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองจากความไม่รู้มาเป็นสู่การเรียนรู้แล้วรู้ จริงรู้จังอ่ะมาเปิดก็ได้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าแต่เราต้องแปลดาวพฤหัสบดีด้วยไงคือดาวแห่งความรู้เนาะหรือมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับดังนั้นเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะหมายความว่าคนราศีสิงห์เนี่ยเป็นผู้นำเกิดมามีอำนาจในตัวในตน มีความเป็นผู้นำสูงดังนั้นไม่ได้หมายทุกคนนะหมายถึงว่า คือราศีสิงห์ทุกคนแต่ลัคนาสิงห์ไม่ทุกคนนะครับเกิดเป็นผู้นำเนี่ย พฤหัสบดีเนี่ยครับมันเป็นมรณะมันบอกว่าตัวคุณเนี่ยต้องใฝ่ศีลธรรม จรรยาทั้งหลายต้องอยู่ในกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับถ้าคุณอยู่ในกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับมันจะไปด้วยดีแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณ ละเลยสิ่งดีงามพวกนี้ไปสิ่งที่เป็นกฎทั้งระเบียบทั้งหลายเนี่ยถ้าคุณไม่เอามาเลยอ่ะ ไม่น้อมนำมาใส่ใจคุณ คุณไปทางโลกเกินไปอ่ะหรือไปทางสีเทาๆออกดักๆเกินไปเนี่ยคุณจะได้โทษจากดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะแปลว่าเสียหายหมายถึงจะถูกตรวจสอบเนี่ยมรณะพฤหัสบดีเป็นมรณะเนี่ย มันคือ ไร้การช่วยเหลือมันไม่ได้แปลว่าการช่วยเหลือแต่เป็นการไร้คนไร้คนที่จะมาช่วยเหลือเราหมายความว่าตอนแรกมีผลประโยชน์มันก็ช่วยเรานั่นแหละแต่พอเห็นไหมดีเอคอนเราเห็นหรือยังมันมีปัญหาว่าตอนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันมันก็ช่วยกัน มันก็ช่วยกันปกปิดมันก็ยังอยู่ได้มาตลอดแต่เมื่อใดก็ตามมีคนหนึ่งสะดุด มันก็เริ่มแฉกันเองเห็นไหมพอทำไม่ดีปุ๊บมันมีเรื่องให้แฉครับ นั่นคือมันมีเรื่องเยอะแยะมากมายจากการดูดูส่วนตัวครับว่ามีคนกินแต่เราไม่กินกับเขาเขาก็จะบอกว่าเขาจะหาทางไล่เราออกเพราะเราไปขวางทางกัน การที่จะได้ผลประโยชน์จากเขาอ่ามีนะเยอะแยะเลยปรึกษากันเยอะแยะบอกเลยนะเรื่องพวกนี้ ก็จะเขามาปรึกษาว่าเออทำไงดีเราเราเป็นคนที่จะทำถูกต้องแล้วเราแบบ เอ่อไม่ไม่กินเหมือนเขาแต่เขาระแวงเราเขาจะเอาเราออกอะไรเงี้ยคือเขามาปรึกษาว่าทำยังไงอะไรยังไงดีในดวงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะแนะนำไป นะครับให้รู้ว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่การที่แต่สุดท้ายอ่ะกรรมที่คนทำครับ อย่าลืมนะกฎแห่ง กฎเหล็กแห่งจักรวาลนี้บอกไว้เลยว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มันเป็นผลสะท้อนกลับที่ที่เป็น สัจจะหรือเขาเรียกว่าความจริงความจริงเนี้ยคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่มีการทำดีแล้วได้ชั่วทำชั่วแล้วได้ดีการทำชั่วแล้วได้ดีแปลว่าเขาทำทั้งบุญและบาปแต่ผลบุญส่งผลก่อน กรรมมาทีหลังจำไว้นะครับบุญจะส่งผลก่อนกรรมเสมอดังนั้นเวลาทำบุญเนี่ยทำตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เดือดร้อนแล้วผลบุญมันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วกรรมมาทีหลังเราต้องทำบุญชนิดที่แบบว่ากรรมตามไม่ทันเลยนั่นแหละมันถึงจะดีตลอดครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำทำหยุดหยุด ทำบ้างไม่ทำบ้างกรรมมันจะมาแทรกตลอดเมื่อบุญหมดปุ๊บหมายถึงว่าไม่ถึงกับหมดหรอกแต่หมายความว่าบุญมันเริ่มพร่องละมันก็จะเริ่มมีกรรมเข้ามาแทรกเพราะกรรมมันมากกว่าบุญเข้าใจหรือยังอะไรมากกว่าอันนั้นจะเข้ามาก่อนเสมอจำไว้เลยดังนั้นเนี่ยใครอยากมีชีวิตที่สุขสบายตลอดรู้จักทำบุญตลอดครับอย่าเว้นว่างการทำบุญ บางคนเนี่ยดวงตกก่อนค่อยทำบุญไม่ได้นะครับผมเนี่ยเวลาเจอตู้เจออะไรหยอดนี่หยอดตลอดเลยถึงจะไม่มากแต่ก็หยอดตลอดเพราะเราหยอดด้วยจิตกุศลว่าฉันอยากช่วยคนนี้อ้ำเด็กพิการอ่านหยอดอ่านเด็กไร้ ไร้ที่อยู่อ่านหยอดอ่าน บำรุงศาสนาอ่านหยอดอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะหยอดทุกครั้งที่เข้าห้างมันจะมีมันจะมีกล่องรับบริจาคที่ห้างเนาะ ที่ห้างมันจะมีเยอะเออพวกนี้น่ะก็จะไปหยอดหยอดหยอดเจอทีไรก็หยอดทุกทีนะครับอย่างน้อยเราทำบุญสะสมเอาไว้เล็กๆน้อยๆก็ทำให้อาหารปลานี่ก็ประจำก็คือทานทำทั้งบุญทำทั้งทานเราต้องทำทุกทางนะครับอย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะบางอย่างมันช่วยไม่ได้เช่นทำทานมันก็มีกินมีอยู่แต่ไม่เกี่ยวกับบุญก็หมายถึงว่าเราจะไปเลื่อนขั้นจะไปให้คนอื่นรักเมตตามันไม่ใช่อ่ะมันคนละเรื่อง อันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเราต้องทำทั้งบุญและทานบุญคือสิ่งที่เราจะเจริญก้าวหน้าทานคือสิ่งที่มีอยู่มีกินหมายถึงมี มีทรัพย์สินเงินทองให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมีเงินทุกครั้งอ่ะเงินไม่ขาดไม่พร่องไม่แห้งผมมาทำบุญเนี่ยมันอาจจะมีติดขัดบ้างอย่างตอนนี้ติดขัดเรื่องการเงินแต่ว่ามันไม่เคย หมดนะครับหมายความว่า ถึงเราจะต้องกินเงินเก่าแต่มันก็มีเงินเก่าให้กินนะครับเข้าใจปะเออประมาณเนี้ยนั่นแหละดังนั้นเนี่ยแต่เราต้องเป็นคนเก็บเป็นด้วยนะถ้าเราไม่เก็บเรามีแต่ใช้ให้หมดมีเท่าไหร่ใช้เต็มแม็กเลยหรือไปเป็นหนี้อันเนี้ยไม่ได้อ่ะอันนี้ก็คือกรรมอย่าลืมนะกรรมเราทำแบบไหนเราก็ได้แบบนั้นดังนั้นเนี่ยในเมื่อเราเป็นหนี้เราก็ต้องชดใช้หนี้ดังนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาไม่มีเงินใช้อย่าโอดควรเพราะคุณ ไปเป็นหนี้ก่อนเองเข้าใจไหมครับบางอย่างมันจำเป็นต้องมีผมเข้าใจอย่างเช่นบ้าน แต่ถ้าอย่างอื่นไม่ใช่อ่ะอย่างดาว iPhone อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องนะเออเพราะว่า Samsung Android ก็ใช้ได้ทำไมไม่ใช้ก็เราอยากได้หน้าหรือไม่ก็กลัวเขาจะมาว่าเราว่าเราไม่มีอะไรเงี้ยมาบูลลี่เราอย่างเงี้ยคือถ้าเราถ้าเราตรงนั้นเกินไปยึดติดตรงนั้นเกินไป เราก็จะต้องโดนกับดักตรงนี้อันนี้มันก็เป็นของแลกกันนะครับอย่าลืมนะตอนคุณได้หน้าคุณไม่น้อยหน้าใครแต่อย่าลืมว่าตอนไม่มีกิน หรือต้องเอาเงินไปใช้หนี้แล้วอย่าไปบ่นทีหลังว่า ทำไมฉันไม่มีตังค์แบบอันนู้นนี่นั่นคือแบบ มันมันไม่ได้แล้วอะเราต้องคิดตั้งแต่แรกอะครับบริหารเงินให้ได้ตั้งแต่แรกความคิดมโนกรรมเนี่ยสำคัญมากเพราะมโนกรรมจะทำให้เกิด วจีกรรมและกายกรรมเกิดขึ้นดังนั้นมันเริ่มต้นมาจากความคิดดังนั้นเนี่ยหยุดที่ความคิดให้ทันก่อนที่มันจะเกิดวจีกรรมกับกายกรรมออกมาเข้าใจไหมครับไม่งั้นมันจะทำให้เราต้องได้รับผลกรรมนั้นเมื่อมีวจีกรรมและมโนกรรม เอ้ยไม่ใช่กายกรรมออกมานะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เราต้องน้อมนำธรรมมาสู่ตัว ไม่มากก็น้อยเอาเท่าที่ไหว แต่ต้องมีไม่มีไม่ได้อย่าปฏิเสธธรรมเพราะธรรมคือตัวแก้ถ้าคุณไม่มีธรรมคุณไม่ฟังเลยคุณก็ไม่ต่างกับคนบาปเพราะว่าพอพอไม่มีความดีเกาะคุ้มกายเนี่ยสุดท้ายต่อให้คุณมีของดียังไงมันก็ไม่ช่วยอะไรคุณหรอกครับเพราะบุญคุณไม่มีนะครับจำไว้ว่าไม่มีสิ่งใดที่วิเศษ วิเศษสุดในชีวิตของเรานอกจากบุญครับ บุญเนี่ยคือจุดคือคุณจะรอดไม่รอดอยู่ที่บุญไม่ใช่อยู่ที่พระเครื่องที่คุณห้อยมันไว้เข้าใจไหมครับมันคือสิ่งที่ระลึกถึงหรือเป็นสิ่งที่เราทำให้สบายใจมันอาจจะช่วยเราได้เมื่อเรามีพลังจิตคือเราเชื่อในสิ่งนั้นศรัทธาในสิ่งนั้นมากๆแต่คุณต้องมีบุญก่อนไงอย่างที่บอกไปต่อให้คุณ มีสิ่งที่ดีที่สุดมันก็เสื่อมได้เพราะของดีจะไม่อยู่กับคน ไม่มีความเมตตาหรือไม่มีบุญรักษาตัวเข้าใจไหมครับอืมสิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาทำร้ายคุณได้นั่นแหละ ประมาณนี้ครับเพราะทุกคนทำกรรม คนอื่นเขาก็จะมาแก้แค้นก็เป็นเรื่องปกติถูกปะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยที่เรารู้จักกันดังนั้นเนี่ยอย่าไปก่อศัตรูเพราะการก่อศัตรูก็จะทำให้เกิดศัตรูนั้นมาอาฆาตเราต่อก็ไม่คือคณะจองเวรจองกรรมกันไม่ไม่สิ้นไม่สุดสักทีเนาะก็หยุดกรรมตั้งแต่วันนี้เพื่อจะได้ไม่มีกรรมต่อไปและจะได้ไม่ต้องทุกข์ร้อนต่อไปด้วยดังนั้นเนี่ย จะไม่มีการสูญเสียไม่มีเกิดอะไรขึ้นไอ้ผมอาจจะพูดไปน้อยไปนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวเข้านิดนึงก็ให้ให้นิดนึงคือ ดาวพฤหัสบดีก็บอกไปแล้วว่าต้องอยู่ในศีลในธรรมนะครับถึงจะสามารถเป็นเกราะคุ้มกายเราได้แล้วทุกอย่างก็จะได้ตามปรารถนานั่นเองครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ